ก็สวัสดีเช้าวันใหม่กับพี่เสกโลโซด้วยนะครับ วันนี้พี่เสกทำอะไรบ้างนะครับ ก็ขอให้พี่เสก มีความสุขกับวันนี้นะครับ แล้วก็ตั้งใจทำ สิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองนะครับ ทุกๆวันทุกๆวัน สิ่งที่พี่เสกทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ ถ้าไงท่านเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็คิดว่าคนไทยทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้พี่เสมอนะครับ ก็ ผมก็คิดถึงนะครับ ตอนนี้ก็มานั่งดูเพลงเก่าๆของพี่แล้วก็ยังคิดถึงอยู่ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่เสก อยากให้พี่เสกทานอาหารด้วย แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ตามที่สถานบำบัดเขาจัดไปให้ แล้วก็ถ้าไงแล้ว ขอให้ สุขภาพแข็งแรงมากๆนะครับ เพราะว่าอยากฟังพี่เสกร้องเพลง อยากฟังพี่เสกเล่นคอนเสิร์ต อยากให้พี่เสกเข้ามา มีบทบาทกับเพลงอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าไงก็ ผมไม่มีอะไรมากหรอก นอกจากเป็นกำลังใจให้พี่นะครับ ผมว่าคลิปวิดีโอนี้ อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกำลังใจของคนทั้งประเทศที่มอบให้พี่นะครับ ถ้าไงก็ขอให้พี่เสกสู้ๆนะครับ สู้กับตัวเองนะครับ แล้วก็สู้กับปัญหาที่กำลังจะเกิดนะครับ กับครอบครัวของพี่ด้วย ถ้าไงก็ทุกๆอย่างแก้ไขได้ ปัญหาเมื่อมีทาง ปัญหามีทางออกเสมอนะครับ เมื่อมีผูกก็ต้องมีแก้นะครับ เราเป็นคนแก้เราเป็นคนผูก เราก็สามารถแก้ได้ อย่างเรื่องของนาธานนะครับ ทุกอย่างก็ ไม่มีอะไรแล้ว คิดถึงมากครับพี่ดูแลสุขภาพด้วยครับ บ๊ายบายครับ